ข้อ 9 คำว่าอุปสังกมิตวาเป็นเครื่องแสดงอวสานแห่งการเฝ้า อีกอย่างหนึ่งอธิบายว่าเทวดาไปแล้วอย่างนี้คือไปสู่สถานอันนับว่าใกล้พระศาสดา ซึ่งชิดกว่านั้น บทว่าอภิวาเทตวาได้แก่ถวายบังคม บทว่าเอกมันตัง คือโอกาสแห่งหนึ่ง ได้แก่ข้างหนึ่ง บทว่าเอกมันตังนี่เป็นนปุงสกลิงแสดงภาวะ อีกอย่างหนึ่งเป็นทุติยาวิภัตติใช้ในอรรถแห่งสัตตมี ความว่าในโอกาสหนึ่ง บทว่าอัฏฐาสิได้แก่สำเร็จการยืน ความว่าได้เป็นผู้ยืนแล้ว ก็เทวดาผู้ยืนเว้นโทษแห่งการยืนหก คือ ยืนข้างหลังนักหนึ่ง ยืนข้างหน้านักหนึ่ง ยืนในที่ใกล้นักหนึ่ง ยืนในที่ไกลนักหนึ่ง ยืนในที่เหนือลมหนึ่ง ยืนในประเทศสูงหนึ่ง ชื่อว่ายืนณส่วนข้างหนึ่ง ถามว่าก็เพราะเหตุไร เทวดาจึงไม่นั่ง แก้ว่า เพราะต้องการจะรีบกลับ ความจริง เทวดาทั้งหลายอาศัยเหตุบางประการเท่านั้น จึงมาสู่มนุษยโลก ซึ่งเป็นดุจที่เวทอันเต็มไปด้วยของไม่สะอาด ก็แลโดยปกติ มนุษยโลกย่อมเป็นสถานที่ปฏิกูลแก่เทวดาเหล่านั้น จำเดิมแต่100 โยชน์ เพราะมีกลิ่นเหม็น พวกเทวดาย่อมไม่อภิรมย์ในมนุษยโลกนั้น เพราะฉะนั้นเทวดาจึงไม่นั่ง เพราะต้องการจะทำกิจของผู้มาแล้วรีบกลับไป